คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเราก็จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่งขันกันในวันเสาร์นี้นะฮะ สิบเก้า ธันวาคม ช่วงเวลาประมาณสัก สิบแปด นาฬิกานะครับ ใครว่างก็เรียนเชิญให้กำลังใจกันได้ณสนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ มาซื้อตั๋วหน้างานก็น่าจะมีเพียงพอสำหรับแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด หรือถ้าเกิดใครต้องการจะเลือกที่นั่ง อยากนั่งที่ชิลๆสบายๆนะฮะ หรือว่าจะมาทั้งครอบครัวนะฮะ อยากมีที่นั่งแบบ private หน่อย หรืออาจจะมากับกิ๊กก็ได้ <laughs> ไม่อยากจะไปพบปะกับคนที่รู้จักนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อตั๋วได้ที่ Thai Ticket Major นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ เอ่อ Counter Service ของ Thai Ticket Major แล้วก็ที่สำคัญมาซื้อหน้าสนามวันแข่งขันจริงๆได้เลยด้วยเช่นกันนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ ช่วงนี้โค้ชมาริโอก็ต้องปรับปรุงแก้ไขทีม เอ่อ เยอะพอสมควรกองหลังนี่เจ็บเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นลูคัสโฮชา สลิงคานพรมสุภะ นะฮะ ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวเองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น choice ที่เหลืออยู่ ก็มีแค่มาโก้บาลินี่นะครับ และอาจจะสลับสับเปลี่ยนนักเตะหมุนเวียนกันมายืนในตำแหน่ง เอ่อ กองหลังกันนะฮะ แต่ในมุมที่ดีมุมหนึ่งก็คือขุนพลกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ อย่างพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มกัปตันทีมของเราก็ยืนเซนเตอร์ได้ อ่า น้องพีมพัชรพลอินทนีก็ยืนเซนเตอร์มาก่อนที่จะมาเล่นในตำแหน่ง เอ่อ มิดฟิลด์ตัวรับหรือแบ็คขวาในปัจจุบันนั่นเองนะครับ
Slow and fast. Slow, fast. Slow, fast. Yes. Slow, fast. Slow, fast. Yes. Come on. Slow, fast. Up and change. Yes. Side, side, side. Come on and change. Yes. Change. Up, change. หาจังหวะเปลี่ยนน้อง Change. Yes. Come on, come on. Side, side, side. Up, come on. Up, change. Yes. Good. Up, come on. Good. Up, good. Yes. Up, yes. Yes. Left.
วีรเทพป้อมพันธ์เองนะฮะติดโทษแบนก็ถือว่าได้พักนะฮะเจ้าตัวก็จะได้มีสมาธิมีสภาพร่างกายที่ดีพร้อมสำหรับเกมที่จะบุกเยือนชูแบงคอกยูไนเต็ดในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองล่ะครับอมองในแง่ดีหลายต่อหลายคนก็จะได้รับโอกาสในการลงสนามมาอย่างวงศกรชัยกุลเทวินฟาร์มสารัตกัญญาโรจน์สรวิทย์พันทองนะฮะอ่าก็จะได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ แทนวีรเทพป้อมพันธ์นั่นเองอ่าในมุมที่แบบติดขัดก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มาด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยการ training บางส่วนของขุนพลกิเลนผยองณสนามมาวินสเตเดียมให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันนะครับ นัดนี้ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับแฟนคลับทั่วเมืองไทยของสโมสรกิเลนผยองของเราได้ชมกันอย่างทั่วถึงแน่ๆ และที่สำคัญถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยู่ใน location ที่ดูผ่านทีวีได้ แอปพลิเคชัน เอ เอส Play ครับจะตอบโจทย์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถดูคู่นี้ระหว่างสโมสร เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรากับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ได้แบบ ติดขอบสนามเลยนะฮะเพราะว่าเราจะมีทั้ง before the game แล้วก็ after the game ให้ดูกันแบบยาวๆนะครับสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงเลยแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่มาถึงสนาม เอส ซี จี Stadium แล้วอยากจะดูการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมก็สามารถหยิบ เอ เอส Play นะฮะขึ้นมาเปิดดูได้ก่อนเลยนะครับคุณก็จะได้เห็นการวิเคราะห์วิจารณ์ความน่าจะเป็นของเกมก่อนเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็จบเกมการถ่ายทอดสดคุณก็สามารถจะมาดูการวิเคราะห์หลังเกมได้ด้วยนี่คือข้อดีของการดูผ่านลิงก์ เอ เอส Play นะครับดูได้ทุกเครือข่ายดูฟรีได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ ก็ฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเราเอาไว้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้โหลดแอป เอ เอส Play ก็โหลดมาได้เลยนะฮะ